มาก เพราะว่าเจริญรุ่งเรืองเนี่ยบางคนก็อาจจะไปตีความเรื่องของเงินอย่างเดียว แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่เลยนะ มันมีสิ่งอื่นที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก
ใช่ คือเงินอะบอกตรงเลยนะคุณลินเงินอะมันมันมาได้
อืม
มันก็หมดได้
โอ้โห
แต่ความสุขในทุกๆวันที่โบได้อะโบสัมผัสได้อะในทุกๆวันอะตื่นมาด้วยความสดชื่นด้วยความเบิกบานแล้วรู้ว่า เรา เรามีชีวิตที่ดีขึ้นอะมัน
อืม
มัน จะบอกคำไหนดีอะคุณลินมัน
เข้าใจเลย
มันในทุกๆวันนะคะแล้วมันเรากลับมาที่ตัวเองอะในในทุกครั้งที่ไม่ว่าเราจะไปทางไหนอะเราจะไม่กล่าวโทษอย่างอื่นเลยแล้วก็อีกสิ่งที่โบอยากจะบอกเลยก็คือเอ่อ
อืม
คลาส เกิดใหม่ของคุณครูอะค่ะ
ค่ะ
ที่พี่เดียขยี้อะค่ะที่บอกว่าถ้าเราไม่ยอมรับตัวเองอะเราจะไปไหนไม่ได้เลย
อืม โอ้โห แพงมาก อันนี้พอจำได้ไหมคะว่าเกิดใหม่ไหน แต่ว่าเรียนรู้เลยว่ามันแพง
เกิดใหม่แรกค่ะเกิดใหม่แรก
เกิดใหม่หนึ่งเลยใช่ไหมคะ โอ้โห แพงมาก
ใช่
ถ้าคุณยังไม่ยอมรับตัวเองในจุดตรงนี้นะคะ ว่าตอนนี้มันสิ่งต่างๆ หรือว่าระดับพลังงานของคุณเป็นแบบไหน คุณจะอัปเกรดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ถูกล้างน้ำเก่าอืม
เหมือนเรากล่าวโทษข้างนอกอะค่ะคุณลินเหมือนเรากล่าวโทษข้างนอกตลอดเวลาเราไม่หันกลับมายอมรับตัวเองว่าเนี่ยสิ่งทั้งหมดทั้งทุกอย่างมันเกิดจากเราแล้วมันจะดีแค่ไหนอะถ้าเรารู้ว่าต้นตอมันคือเราที่เป็นผู้สร้าง
อืม อืม
คือเหมือนกำหนดชีวิตตัวเองทุกอย่างอะ
โอ้
มันมันจะมันมันจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมที่มีคนที่แม่บอกว่าแม่ให้ไปทั้งจักรวาล
โอ้
จักรวาล
เรื่องจริงให้ทั้งจักรวาลคือสารไหนที่คุณไม่เคยได้ยิน หรือสารไหนที่มันอาจจะเป็นแบบ super secret คือความลับระดับจักรวาลนะคุณจะได้รู้ ในคอร์สปัญญานี้จริงๆโอ้โหเกิดใหม่หนึ่งนางฟ้า ซี เอฟ เลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะ มาให้ของขวัญตัวเองนะ แพงมากเพราะว่า
น่ารักเลย
เนาะสุด
ขนลุกตลอดเลยคุณลิน
โอ้ย ลิ้นก็ขนลุกขนขึ้นเป็นเป็นผิวเนี่ยคือเป็นเม็ดเม็ดแล้วขนลุกตลอดเวลาเลยนะคะ แพงมาก เรื่องนี้สำคัญมากแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่า การจะมาบอกหน้าไลฟ์ทั้งหมดหรือว่ามาบอกแค่ keyword สั้นๆเนี่ยนะคะ มันอาจจะทำให้คุณได้เข้าใจ แต่ว่าความกระจ่างที่แท้จริงคือต้องไปเก็บด้วยตัวเอง ต้องไปให้ของขวัญตัวเอง
ใช่ อันนี้สำคัญนะคุณลินคะถ้าเราไม่กระจ่างเราก็จะมีข้อสงสัยอยู่กับตัวเองแบบนั้นนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณกระจ่างแล้วคุณก็ไปต่อไปต่อไปต่อ
อืม แพงมาก โอ้โห โอ้ขนลุกอีกแล้ว ความกระจ่างนะคะ มันเหนือกว่าความสุขขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าความ
ใช่ใช่ค่ะ
จริง เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสุขจริงๆ คุณหาสามารถหาความสุขได้ตลอดเส้นทางนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่กระจ่างปุ๊บ
ใช่
คุณไปเจอสถานการณ์อะไรที่คุณไม่ฟิน คุณก็กลับมามีความทุกข์แล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะจัดการตรงนั้นยังไงนะคะ แต่พอมีปัญญา
ใช่
มีความกระจ่างปุ๊บ คุณสุขได้เลย สุขได้ทุกนาว สุขแบบอิ่มเต็มอืม
ใช่ค่ะใช่
อืม
มันอย่างนั้นเลย
แพงมากแชร์ไปรัวๆนะ ไลฟ์นี้ต้องมาย้อนนะคะทุกคน แพงมาก ความกระจ่างคือเหนือกว่าทุกสิ่งจริงๆนะคะ อืม ไหนใครเอาแบบนี้แชร์ไปรัวๆนะคะ ใครปักธงว่าเจริญรุ่งเรืองไปไพศาลพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะโอ้โหแพงมาก